สวัสดีครับ มาพบพ้อกันนะครับ กับสวนเกษตรนักรบอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมพามาเฮ็ดปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เหลือนะครับ เพราะว่าเฮากินไข่ไปแล้วก็สิเหลือเปลือก ก็อยู่นี่ครับ เปลือก มันสามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้นะครับ อย่าถิ่มนะครับ ของในครัวเรือนเฮานี่แหละ เฮาเก็บไว้ ผมก็เก็บใส่ถุงไว้นะครับ ดู เก็บไว้โดนแล้วนะครับ ก็บัดทีนี้สิมาตำนะครับ มันได้หลายแล้วก็ไปตำ วิธีการเฮ็ดก็คือตำนะครับ ตำให้แตกออกจากกันครับ บ่ถือว่าละเอียดหลายนะครับ แต่แค่ตำให้มันละเอียด แต่แค่ตำ บ่แม่นตำละเอียดนะครับ ก็เฮาไปใส่พืชผักนะครับ เพราะว่าในไข่นะครับ มันสิมีแคลเซียมสูงนะครับ ที่เป็นที่ต้องการของพืชนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ และก็เฮ็ดให้เซลล์พืชแข็งแรงได้นะครับ แต่วิธีเฮ็ดก็คือเอาใส่ครกแล้วก็ตำนะครับ ตำแล้วก็เอาไปโรยในแปลงผักนะครับ ก็สิได้เป็นปุ๋ยนะครับ โอ้ มีหอดไม้ที่นี่ คักหลายลูกก็ได้นะครับ ก็มีคนตำให้นะ นี่คนตำ นี่ครับ ใส่ครกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตำนะครับ อันนี้ผมตำส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือ เขามีแคลเซียมสูงนะครับ ไปเร่ง
มีแคลเซียม 1%
ให้พืช เจริญเติบโตนะครับ ทั้งต้นทั้งใบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีสามารถป้องกันหอยทากได้นะครับ เวลาเขาโรยลงนี่โคนต้นนะครับ ก็สิเป็นสามารถป้องกันหอยทากได้นำนะครับ
ที่สำคัญ
แต่ว่าวิธีการเฮ็ดเลยครับ เขาตำอยู่นี่ ผู้ตำตึมๆ อยู่นี่ มื้อนี้ครับนิดหน่อย ผู้ซอยก็ได้ มาก่อกวนนะครับนี่ นะ
ไม่ได้กวนอะไร อยากช่วย
ตำมาสิ
แซ่บนัว
ทางที่ดีนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ กันฝุ่นหน่อยจะดีนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นฝุ่นจากไข่นะครับ ก็สิเข้าดัง
โควิด เอาโทรศัพท์เลย
ต่อไป อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
อย่าไปเชื่อเด้อ ว่าซื่อๆ
ประมาณนี้แหละครับ ก็ พอเขาแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปใส่เบิ่งมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตำไปก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเขาไปใส่ว่าเขาสิใส่ประโยชน์จากมันได้แบบใดนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ หลังจากที่เขาตำเรียบร้อยนะครับ เปลือกไข่นะครับนี่ครับ เปลือกไข่เขาตำเรียบร้อยนะครับเขาสิมาโรยใส่แปลงผักนะครับ แปลงผัก อันนี้เป็นผักไก่ สลัดนะครับ อันนี้สลัดคอสนะครับ เขาก็สิมาโรยนะครับมาโรยบริเวณแปลงนะครับ เอาวิธีการโรยก็ โรยเลยนะครับ อันนี้คือ โรยเปลือกไข่โรยนะครับ เป็นปุ๋ยได้ชนิดหนึ่งเลยนะครับ มีแคลเซียมสูงนะครับ ช่วย เร่งให้พืชเซลล์พืชเจริญ เติบโตดีนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาแปลงที่สองที ครับ เดี๋ยวมาแปลงที่สองที่นี่ นะครับ แปลงนี้ แปลงที่สองแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เพิ่งจะลงใหม่นะครับ เป็น บัตเตอร์เฮดกับฟิลเล่นะครับบัตเตอร์เฮดกับฟิลเล่ บัตเตอร์เฮดเวลามันใหญ่มากเขาจะออกดอกแบบลักษณะคือดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบตั้งดินอยู่นะครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเอามาใส่ตัวนี้นะครับ ครับ แปลงที่สองนะครับ ตัวนี้ยังหน่อยอยู่ เดี๋ยวลอง หว่านเบิ่งนะครับหว่านบ่เป็นโรยนะครับเป็นจังได โอเค หว่านก็ได้นะครับ เพราะว่า ต้นเขายังหน่อยอยู่ครับ มันบ่ค้างอยู่ยอดใบนะครับ ก็เลย ใส่วิธีหว่านเอานะครับเวิร์กดี อันนี้ใส่วิธีหว่านเอานะครับ เพราะว่าต้นเขายังหน่อยอยู่ เนื่องจากว่าต้น ผักยังหน่อย เขาบ่ค้างยอดใบโอ้นะครับ แนะนำนะครับก่อนสิหว่านให้ใส่แมสก่อนนะครับ เขาดังครับไง โอ้ยจับเป็นอันเลย อันนี้คือแปลงที่หว่านเอานะครับ บ่เห็นผักนะครับ เนื่องจากผักยังต้นน้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ ผักเฮาก็สิเห็นนะครับ อันนี้เป็นบัตเตอร์เฮดนะครับ นี่คือเพิ่งลงได้ประมาณวันไหนนี่ ผมลงวันเสาร์ วันอาทิตย์นี่ครับ ได้ 3-4 มื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นอายุผักก็อยู่ประมาณจักมื้อ 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ 10 กว่ามื้อ เกือบ 20 มื้อ ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ ช่วงฤดูฝนก็สิน้อย มาเบิ่งเปรียบเทียบกันระหว่างที่เฮาโรยเอา อันนี้คือโรยเอานะครับ ตัวนี้เฮาโรยเอา มันก็สิเป็นแถวเป็นนะครับ เพราะว่าต้นพืชต้นผักเขาใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเฮาหว่านมันสิเข้าไปนี่ นี่ครับ เข้าไปในยอดนะครับ ข้างยอดนะครับ ก็เลยต้องโรยเอานะครับ แต่ฝั่งนี้น้อยนะครับ ก็เลยต้อง เขาเรียกว่าหว่านเอาก็ได้นะครับ เพราะว่ายอดเขายังบ่ทันได้โกบนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ นี่คนละรุ่นกันนะครับ อ่ะครับ การหว่านปุ๋ยด้วยเปลือกไข่นะครับ ก็เรียบร้อยส่ำนี้นะครับ เฮาสามารถเอาเปลือกไข่มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้นะครับ อย่าถิ่มนะครับ ของที่เฮาใช้แล้วนะครับ อย่างเปลือกไข่เฮากินแล้ว เฮาบ่ได้กินเปลือกไข่ <laughs> เฮากินไข่นะครับ ก็เอาเปลือกไข่นะครับ มาตากผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตำ ตำให้ละเอียดประมาณนึงนะครับ บ่ได้ต้องละเอียดขนาดนั้นนะครับ ก็เอามาโรยแปลงผักจั่งซี้นะครับ ก็สิได้เป็นปุ๋ยแคลเซียมอย่างหนึ่งนะครับ ให้กับพืชนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดปุ๋ยอย่างอื่นอีกนะครับ บ่ว่าสิเป็นของจากครัวเรือนนะครับ อย่างน้ำซาวข้าว เฮาก็สามารถมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้นะครับ น้ำซาวข้าว ไข่นะครับ ไข่ที่เป็นเนื้อไข่มาเฮ็ดเป็นฮอร์โมนไข่นะครับ หรือแม้กระทั่งเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ